บรรยากาศตอนแลงค่ะพี่น้อง5 โมงกว่า5 โมงกว่า มื้อนี้สิพามาเบิ่ง หน้างาน บ้านไปฮอดไสแล้วเนาะค่ะเบิ่งติล่ะพระอาทิตย์ตกดินอย่างงามเลยค่ะพี่น้อง สวยงามบ่ค่ะ พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่ง ไปฮอดไสแล้วบ้านของเรา อ๋อ เขาเทอันนั้นตัวนี้ แท้จริงทางล่างเขาสิเอิ้นสี่เหลี่ยมทางล่างเขาสิเอิ้น footing เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้จะนี่ที่ก่อขึ้นมาในนี่ ก็จะเป็นตอหม้อ ทางล่าง footing
เฮ้ยมองนอน
ตัวนี้เป็นตอหม้อเขาเทตอหม้อแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
ต่อไฟใหม่ครับ
พอดีมื้อนี้อันติด ติดอิหยังก็ติดธุระอันบ่ได้ออกมา
นี่ผมก็ได้
จะบ่เห็นนี่เขาเทตอหม้อเนาะค่ะ
ไถดินทั้งที่
ใช่ไหมครับ
เขาไถดินทั้งที่
ข้านบ่ครับ
อันสิมึง
ข้านนี่มันก็สิอยู่ประมาณ40เซนหรือ60เซนนี่แหละครับ
ถ้านั้นอยู่ใต้ยังไง
แนมบ่เห็น
จากนี่ครับ
เดี๋ยวอันสิพามึง
เทตะปู
ตีแบบขึ้นมาเทตอหม้อแล้วเนาะค่ะเนาะ
นี่ตะปูตอก มันสิมีตะปูตอกเครื่องแม่มัน
นี่
แถวนี้
เทตอหม้อเรียบร้อยแล้ว
คนแบบหนามีบ่
เห็นเป็นเดือด
สี่เหลี่ยมๆสิเป็น footing
นี่
นั่นแหละครับ
อ่านนั่น
มหันคือมองอะไรใครว่านะต้อหมอ มองนั้นคือมองต้อหมอแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลิ้นห้องอันนั้นห้องคาน
เมืองสิพาเมืองว่า
นะครับอีกตัวหนึ่ง
เขาที่ข้ามอยู่ใช้อยู่หัน
เขาเทเอาใส่ โอ้นั่นดิ
บอกครับอันนี้มันเทลิ้นไว้
ข้างใน
ระดับหนึ่งนะ
ดิ้น
อ๋ออันว่าอาจจะเทถึงนี่เนาะ
ลิ้นห้องคานไตคานนี่ครับ
ดิ้นมันบ่
ลิ้นครับลิ้น
โอ้
ทำลิ้นเหมือนลิ้นตั้งแต่อะไร
อันนี้นี่คือเขาต่อขึ้นกัน เขาก็เลยต่อสุด
ต้นนั้นมองยกเงื่อนขึ้นบ่
ตัวไหนครับ
นี่60 เซนเออ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่เป็นแบบสิไหม
อ๋อ อ๋อแบบซื่อๆว่ะ
ครับผม
นี่มันอยู่นี่
จะก็เอิ้นอีหยังเนาะเบิ่งนำกัน
ข้านที่อยู่เท่อยู่นี่บ่
มันก็บ่รู้
หลังข้านบ่หน่อย
ตัวไหนครับ
นี่จะพูดนี่เป็นหลังข้านบ่
บอกครับมันจะมีลิ้นอีกระดับหนึ่งครับผม
ดิ้น
เราต้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะอันก็บ่ค่อยรู้ว่า
ครับผมที่ลิ้นประมาณ 5 เส้น 10 เส้นนี่นะครับ
การเฮ็ดบ้านเขาต้องเป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะ
ผมลิ้นไหมลิ้นนะที่ลิ้นที่ข้าง
เดี๋ยว
ล่างนะ
โอ้
บ่แน่มื้ออื่นเขาเทจั่งซี้ล่ะมื้ออื่นเขาก็อาจจะถอดแบบออกเนาะค่ะอันว่าเนาะ
ครับผมนั่นแหละครับผมนั่นแหละ ครับผม เทลิ้น คือว่า
ตามขั้นตอนมันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ข้าน
อันก็พาเบิ่ง
ที่ว่ามีที่นี่
ทีละนิดละหน่อยไปเรื่อยๆ
เขา แต่ว่าตัวนี้มันจะขึ้นสูงมาในบุญ
ตัวนี้บอก
ขึ้นหาบันไดนี่แม่
พอมาสอบถาม
อะไรครับเสาบ่ พูดแล้ว
บ่ ทั้งสูงมานี่ที่เขาจะใส่เขาหลายมัน
ดิ้นบ่อ๋อ ดิ้นมันก็สิอยู่เสมออันนี้แหละครับ
มาตะปู
เสมอเส้นนี่แหละครับตะปูอะไรไหม
ตะปู
ครับผมมหันล่ะ
โอ้
ครับผม
มานี่มันสิเสมอนี่
ครับผมมหันล่ะ
วันนี้บันไดมันสิอยู่ใต้นี่บ่มันอยู่เทิง
มันได้บ่ครับมันสู้กันอยู่
เบิ่งไปนำกันอันก็บ่รู้อันสิพยายาม
สูงขึ้นทั้งพี่
น่าอ๋อคันแรก
อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะว่า
ขั้นแรกบ่ครับ มันได้ขั้นแรกก็สิสูงอยู่ครับ
บ้านเขาสร้างไปถึงใดแล้วแต่ละมื้อเนาะคันอันมีเวลา
บ่เขาว่ามันเป็นเลย ตะปูขึ้นมาหรือบ่
น่าสิแม่นล่ะครับ
แม่นบ่ตัว
ครับผม
เพราะว่าเขาสิเทตัวนี้อีกแม่นบ่
ไปตามขั้นตอนมันเนาะ
ครับ
เขาสิเท
ค่ะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้ออกมาขึ้นมาใส่แล้ว เขาสงสัยแต่คานมัน
เป็นไงครับ
คานมันเนี่ยคือตัวนี้
ข้านบ่ครับแต่เราข้านมันก็ขึ้นมาอีกแล้ว
เขาก็สิมื้อแกะแบบออกเนาะเพราะว่ามื้อนี้เขาเท แล้วเขาก็สิถมดินลงเนาะค่ะพี่น้อง ถมดินลง
เฮ้ยท่านได้ที่แล้ว
บ้านไปฮอดไสก็อธิบายบ่ถูกเนาะค่ะเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ เท footing เทตอหม้อ มื้ออื่นเขาก็น่าจะ แกะแบบออกเนาะแล้วก็ ฝังเอาดิน ฝังลงเนาะค่ะเนาะ อันนี้อันคิดว่า มันจะเป็นคานเนาะ อันก็บ่รู้คือกัน เริ่มมัดละ พออัน พระอาทิตย์ตกดินสวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามอีหลีค่ะ พออันละมาอันนั้นเนาะ พออันละมาใส่หลอบนะ อันก็เลยบ่ทันเข้าบ้านอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ ก็เลยถือโอกาสพาเบิ่ง บรรยากาศตอนค่ำๆอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ ข้าวก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องอีกบ่จักมื้อเนาะค่ะเนาะ